สวัสดีค่ะ สรรพคุณทางยาของระกำ เรามารู้จักระกำกันนะคะ ระกำมีชื่อสามัญว่าสลักกะ จัดอยู่ในพืชตระกูลปาล์มนะคะ และจัดอยู่ในสกุลเดียวกับผลไม้สละนั่นเองนะคะ เรามาดูสรรพคุณของระกำกันค่ะ ระกำช่วยบรรเทาอาการกระหายน้ำ ช่วยให้เจริญอาหารได้ดี ใช้รับประทานเป็นยาแก้ไอได้ ช่วยรักษาอาการไข้ ใช้เป็นยาขับเสมหะ ช่วยรักษาเลือด รักษากำเดา และช่วยในการย่อยอาหารได้เป็นอย่างดีทีเดียวนะคะ เรามารู้จักประโยชน์ของระกำกันนะคะ ระกำนำมาปรุงรสเปรี้ยวในอาหารได้ อย่างเช่น ต้มยำ ต้มส้ม น้ำพริก หรือข้าวยำเป็นต้นนะคะ และยังสามารถใช้รับประทานเป็นผลไม้สดได้ รวมไปถึงสามารถนำมาทำเป็นของหวานได้นะคะ อย่างเช่น ระกำแช่อิ่ม น้ำระกำ ระกำรอยแก้ว ผิวของระกำนะคะ สามารถนำมาสกัดเป็นน้ำมันระกำได้ เนื้อไม้ของระกำนะคะ จะมีความอ่อนนุ่มและยืดหยุ่น สามารถลอยน้ำได้ แปรรูปทำเป็นจุกขวดน้ำ ทำของเล่นเด็ก และใช้เป็นเครื่องประกอบดอกไม้ได้นะคะ เรามาดูคุณค่าทางโภชนาการของระกำกันนะคะ ระกำ 100 กรัม เท่ากับพลังงาน 51 กิโลแคลอรี่ ประกอบไปด้วยไขมัน โปรตีน วิตามิน B 1 2 และ 6 นะคะ แคลเซียม ฟอสฟอรัส ขอบคุณข้อมูลจาก medthai.com ทั้งหมดนี้นะคะ ก็เป็นสิ่งที่นำมาฝากกันในวันนี้ ถ้าชอบอย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ และฝากติดตามเรื่องราวใหม่ๆในคลิปถัดไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ